เต็มที่ทุกบทบาทจริงๆ เปิดสามหน้าที่สำคัญ ณัฐธิมา กุบแก้ว นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ เมื่อคอยซัพพอร์ตคนอื่นแม้อยู่ข้างสนามวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสิบหก ใบเตย ณัฐธิมา กุบแก้ว นักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ เมื่อคอยซัพพอร์ตคนอื่นแม้อยู่ข้างสนาม ในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ซีวี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สอง ณ จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย เป็นที่เข้าใจกันว่าใบเตย ณัฐธิมา กุบแก้ว ถือว่าแจ้งเกิดในการแข่งขันครั้งนี้และด้วยจากความยอดเยี่ยมในสนามตอนลงแข่งแล้ว กับบทบาทข้างสนามก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เมื่อตัวเธอรับบทบาทคอยเสิร์ฟน้ำ ให้ผ้าเช็ดตัวรวมถึงบางครั้งก็มีนวดเบาๆให้เพื่อนๆร่วมทีมได้ผ่อนคลายอีกด้วย สำหรับตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมลงสนามรายการต่อไปในศึก วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง แข่งขันวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนนี้จังหวัดนครราชสีมา